สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ MRO STOCKER กันนะคะ ก่อนอื่นเราขออธิบายคำว่า MRO ก่อนนะคะ MRO ย่อมาจาก Maintenance Repair and Operation ค่ะ สิ่งของที่เราใช้ในการบำรุงรักษาซ่อมแซมปฏิบัติ เพื่อให้การทำงานของฝ่ายผลิตดำเนินการไปอย่างราบรื่นนะคะ จุดประสงค์ของ MRO STOCKER ค่ะ สะดวกแก่ผู้ใช้งานปลายทาง เราจะสต็อกผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายของเราผ่านตัวแทนจำหน่ายค่ะ MRO STOCKER เป็นระบบใช้ก่อนจ่ายทีหลังนะคะ และเมื่อเกิดการใช้งานจึงจะเรียกเก็บค่าสินค้าค่ะ เฉพาะสินค้าที่ใช้งานเท่านั้นนะคะ และระบบ MRO STOCKER จะไม่มีความเสี่ยงด้านสินค้าคงคลังอย่างแน่นอนค่ะ และยังมีการเติมสินค้าคงคลังโดยอัตโนมัติด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่นมินิบาร์ในโรงแรมนะคะ เมื่อเราเข้าไปใช้มินิบาร์ในโรงแรม เราหยิบสินค้าออกมาใช้หนึ่งอัน ทางโรงแรมก็จะเก็บค่าสินค้าของเราค่ะ แต่เมื่อใดที่เราไม่ได้ใช้ของสิ่งนั้น ทางโรงแรมก็จะไม่ได้เก็บค่าสินค้าของเราค่ะ ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ MRO STOCKER จะทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เครื่องมือระดับมืออาชีพนี้ตระหนักถึงต้นทุนที่เป็นศูนย์ทั้งสามด้านนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง การจัดการสินค้าคงคลัง และการจัดเก็บสต็อกปกติ สินค้าที่จำเป็นจะถูกเก็บไว้ในคลังสต็อกสินค้า ค่าจัดการก็จะเป็นศูนย์บาทค่ะ สอง สินค้าที่ซื้อทุกครั้ง ลดเวลาในการสั่งซื้อ จึงมีสินค้ามาตรฐานที่ใช้บ่อยในสต็อกเสมอ จึงทำให้การจัดส่งสินค้าเป็นศูนย์นาทีค่ะ แล้วก็ สาม คำสั่งซื้อที่ไม่จำเป็น และคำสั่งซื้อซับซ้อนระหว่างหน่วยงานหรือแผนกก็จะหมดไปค่ะ ลดการสั่งซื้อซ้ำ มีระบบสามารถตรวจสอบสินค้าคงคลังได้ จำนวนการสั่งซื้อที่ไม่จำเป็นก็จะเป็นศูนย์ชิ้นค่ะ ตอนนี้ทางเรามีสินค้าประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ยี่ห้อด้วยกัน สามารถเลือกให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เรานะคะ